สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ช่องมารวย ดอทคอม ค่ะ จะมานำเสนอ
เชื่อมฟักทอง
เชื่อมพักทอง พักทองหรือฟักทอง อาเคี่ยวน้ำตาลแล้วค่ะ น้ำตาลลงแล้ว แล้วก็จะเอา
เด้ตก
ฟักทอง บ้านถ้าข่อยเอิ้นหมักอึเหรอคะ หมักอึค่ะ <laughs> ฟักทอง เชื่อมฟักทอง เที่ยงแล้วบ่หรือบ่ายตอนนี้
หืม
เที่ยงหรือบ่าย
จ้ะ
ตอนบ่ายหรือว่าตอนเที่ยงแล้ว
ตอนเที่ยงจะล่าง
ยังบ่เที่ยงหรอก
ตอน ยังบ่เที่ยง
กำลังสิเที่ยง
กำลังจะเที่ยง
ใกล้แล้ว
พอดีกินของหวาน
เที่ยงเที่ยงพอดีเนาะ
ของหวานตอน
เที่ยงสิบสามนาที
ตอน ตอนเที่ยง สุกแล้วบ่น้ำต้มขิง
สุกแล้วขิงเดือด
น้ำต้มขิง กินน้ำต้มขิงค่ะ ช่วงนี้ไปใส่
กินของหวานแล้ว
กักตัวเองบ่ได้ก็กิน
ขิงต้อง
น้ำต้มขิงใส่มะตูม
ต้องขิงล้าง
น้ำต้มขิงใส่มะตูม มะตูมน่ะเอา เอาลูกอ่อนๆนะคะ มาผ่านตากแดด ตากแดดมันแห้งแล้วก็เอามาต้มนะคะ น้ำมะตูมต้มใส่ ใส่ขิง กินละแซ่บแซ่บ ใส่เบิ่งแล้วน้ำ น้ำมะตูมต้มใส่ขิง
ไหลเลือดไหลลมหอมปานนี้
ไหลเลือดไหลร่วมพร้อมพอดีพอดี
อ้อนอายตัวตัว
น้ำมะตูมใส่ขิงค่ะนี่ อันนี้คือเฮาก็กิน อันนี้ยาแก้โควิดเฮาแหละ อันนี้ต้านทานได้แล้วค่ะ
สมุนไพร
สมุนไพรบ้านเรา สมุนไพรไทยอีสาน
เรียกว่าแก้โควิด
เพิ่นว่าอันเอาน้ำอ้อย โอ้ อันอ้อยสั่น เอาน้ำผึ้งใส่ก็ได้
หอมขนาด
ขนาดนี้ก็หอมใบมะตูมพอแห้งละ
อืม หอมทั้งกลิ่นนั่นขิงกลิ่นมะตูม
เอ็ดกินเบิ่งนะคะ ขิง ต้มขิงใส่ ใส่มะตูมค่ะ มะตูมอันนี้ตากแห้งนะคะ เอา เอาหมากอ่อนมามาผ่านแล้วก็ตากแดดไว้ เอาถ้าต้ม แล้วก็มาอัน เอามาต้มใส่ขิงอีก ทีนี้เราก็ได้ขิงนะมันแก้หวัดแก้ไอ ใบมะตูม หมากมะตูม ลูกมะตูม นี่คือลูกมะตูม เชื่อมน้ำตาลก่อนให้มันเข้าเนื้อก่อน เชื่อมฟักทอง ทีนี้จะเอากะทิลงทีหลัง อันนี้เชื่อมก่อน เฮาไม่กินอันร้อนๆอุ่นๆไว้ เพราะว่าเพิ่นว่าช่วงนี้หันให้กินน้ำอุ่นไว้ เพื่อหวัดจะไม่ลงคอ ต้านทานโควิด หลีกเลี่ยงที่ชุมนุม ต้มน้ำขิงคู่มื้อนะคะ
เอาเอาแต่อันนั้นไปให้เราเนาะ
กิน กินต้มน้ำขิงกับกับต้มน้ำมะตูม
มาให้นะ
วันนี้ถ้าผู้ใดอัน
เอาเอาแต่มะเขือเขือไปให้เรามาก่อน
กินน้ำกระชายขาวน้ำกระชายขาวนี่ก็
บ่ได้มะเขือนะ
เอาน้ำกระชายขาวมาผ่าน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 แล้วก็
มาให้กวนก็ ผู้ที่เฮ็ดเหล้าให้เฮานะ
เทน้ำลงแก้วแล้วก็เอาน้ำแล้วก็เอาชายขาวกระชายขาวใส่
อันนี้มาสั่ง แล้วไปซื้อให้เรา
ใส่ใส่แก้วกิน
ซื้อมันหน่วยเขียวนั่นแหละ
แล้วก็เอาน้ำมะนาว
อันคัดละอะไร
เอออันนี้เอามาให้กินเด้อ
ลง
อันนี้เอามาขาย
ถ้าบ่เอาน้ำมะนาวลงก็เอา น้ำผึ้งลง ถ้าถ้ามักรสรสหวานกับน้ำผึ้ง
บ้านเจ้ามาแขกมาแขนน้อยเดียว
ถ้ามักรสเปรี้ยวก็
ที่ยายทอง
เอาน้ำมะนาว
เออ
ถ้าน้ำมะนาวมันจะเป็นด่าง
เราก็
ถ้าถ้าตัวเรามีด่างนะเชื้อโรคมันจะบ่เข้า
เราก็เอาแนวกินมาให้ยายท้องตลอด
อันนี้คือต้านทานแบบ
มาขายน้ำยายอันเอาให้น้ำหา
ต้านทานให้เป็นหวัดนะคะ
เอาอยู่แนวกิน
แล้วก็ต้านทานให้สุขภาพแข็งแรง
เออแนวกินนะ
พยายามกินน้ำ ต้มขิงค่ะ มีคนหนึ่งเพิ่นเพิ่นกินน้ำต้มขิงเพิ่นเป็น
นี่สะใภ้หมอพร
เพิ่นเพิ่นไปหาหมอบ่ได้เพิ่น
ซื้ออันซื้อปลานิ่นมาให้
กินน้ำต้มขิงอยู่อยู่เฮือนนะ
มัก
ยังบ่ร้ายแรงดอกแค่ว่ากินอยู่เฮือนแล้วก็
กินอยู่มักบวบมัก น้ำเต้า
พยายามรักษาตัวเอง กินน้ำอุ่นเข้าไว้ ให้เชื้อโรคมัน ละลายไปในน้ำอุ่นละ
มัน เออมา
อันนี้เคยผัดมาให้ที่สุด
อันนี้จะปิดหม้อไว้ก่อนค่ะเคี่ยวให้มันเข้าเข้าที่เข้าทางก่อน อันนี้จะเอาน้ำตาลใส่ค่ะ
เก็บแล้วเบิดแล้วบ่หน้าฟัง
น้ำตาลจะใส่ประมาณนี้ละค่ะ แล้วแต่เลือกค่ะ ว่าจะเอารสหวานรสทำใดค่ะ นี่ค่ะนี่จะเอาน้ำใส่แล้วค่ะ อันนี้น้ำมะตูมนะคะ น้ำต้มมะตูมค่ะ
เห็น
น้ำต้มมะตูมใส่ขิงค่ะ
ฮ้อน
ใส่ขิง
มา
มะตูมใส่ขิง แซ่บค่ะ อร่อยมาก ถ้าบ่เอาอัน น้ำตาลใส่ก็เอาน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใส่นี่ก็ จะยิ่งหอมกว่านี้อีก อันนี้แค่ ต้มน้ำขิง กับน้ำมะตูมนะคะ น้ำตาลใส่เล็กน้อย ถ้าจะให้อร่อยก็เอาน้ำผึ้งใส่ เข้าไปอีกก็จะหอมแล้วก็หวาน มาชิมได้นะคะ แซ่บขนาดค่ะ ทั้งหวานทั้งหอม กินแล้วจะติดใจ มะตูมมันจะออกหอมๆเลย เพราะว่าถ้าต้มน้ำร้อนแล้วมันจะออกน้ำแดงๆมันจะหอม ทีนี้พอเอาขิงมาใส่อีกแน่บัดนี้ เอาขิงมาใส่อีก เอาน้ำผึ้งมาใส่เนี่ยโอ้แห้งคัก เอาน้ำมะนาวลงอีกก็คักเข้าไปอีก กินแต่ละมื้อก็ได้คือกันค่ะ เพราะว่า แต่ขิงให้กินต้มคู่มื้อคู่มื้อ น้ำต้มขิงกินทุกวันจะทำให้ ร่างกายของเราต้านทานได้ ช่วงนี้ก็กินน้ำอุ่นค่ะเพิ่นว่าให้กินน้ำอุ่นหลายๆกินน้ำอุ่น หลีกเลี่ยงน้ำเย็นแล้วก็หลีกเลี่ยงห้องแอร์ อย่าชุมนุมกัน อยู่ทงอยู่คัง ไปอยู่ต้นไม้ต้นตอกคนเดียวน่ะเอารับออกซิเจนจากต้นไม้เขานะ มันคือสิบ่มาดอกโควิดก็ดิ มันคือสิไปอยู่ไกลอยู่ดอก ถ้าเฮาบ่ชุมนุมบ่ไปอันไกลคน ไม่ไปเผยแพร่เชื้อให้คนอื่นและจะ และเราก็จะไม่ไปให้คนอื่นแพร่เชื้อให้เรา เราอยู่ต่างหากส่วนตัว กินน้ำอุ่นกักตัวอยู่บ้าน ทำงานทำการปลูกผักปลูกมีอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละ ช่วงนี้ไปไสบ่ได้เด้ จักยามใดเขาสิเปิดตลาดก็ได้ จนโรคเนาะ ลัมปีสกินถูกป่ะจนโรคอันนี้ผ่านไปว่าเพราะว่าถ้าสิได้เปิดตลาด ประมาณเดือนนึง เดือนนึงก็ผ่านพ้นไป ถ้ามันบ่ลามเด้ ถ้ามันบ่ลามถ้าไม่ขนย้ายสัตว์ถ้าไม่ไป ถ้าบ่ได้เอา ขนย้ายสัตว์จากสถานที่นี้ไปสถานที่นั้น ถ้าเป็นบางใดก็แยกออกจากกันแล้วก็รักษาเป็นจุดไปมันก็บ่ลามไปซิก็มันก็บ่ไปไกลนะ แล้วมีแห้งน่ะ สบายท้องน่ะ ขิงนี่ทำให้เราแบบ โล่งนะ ขิงก็ราขาก็แรง ถ้าใครเป็นไอ้ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยก็กินแล้วมันจะเป็นยา ที่ทำให้ไม่อืดไม่เฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อนี่ วันนี้ใบน้ำมะตูมมันก็จะให้เฮาอ่ะ แต่มันก็มีประโยชน์ของแต่ละอย่าง ขิงก็ราขาก็แรง น้ำมะตูมก็มีประโยชน์ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์ กินเพื่อสุขภาพ
เปรียบเทียบกีฬาสีขาว
กินกินรออันนั้นบ่ รอฉีดบ่หรือบ่ฉีดบางคนก็ บ่ฉีดบางคนก็ฉีด ฉีดยาต้านโควิดก็ดี บางคนก็เกิด มันบ่ถือกับอันโรคเนาะบางคนก็แพ้บางคนก็บ่แพ้ มันมันเป็นเกี่ยวกับเซนแต่ละคนเซนแต่บางคนบ่บ่เข้ากัน บ่เข้ากันกับยา บางคนก็เข้าบางคนก็บ่เข้าเพราะว่ากรุ๊ปเลือดก็บ่คือกันกรุ๊ปเลือดก็แต่ละคนก็บ่คือกันก็เวลาฉีดมันก็แตกต่างกันมันก็แพ้ภูมิแพ้ก็แต่ละคนก็บ่คือกัน มันก็แล้วแต่แต่บุคคลนะแล้วแต่เซน เซน เซลล์ของแต่ละคนบ่คือกัน อันนี้บ่ได้จมนะคะเว้าปันฟังค่ะ เขาได้ยินเพิ่นเว้ามาก็เลยเว้าต่อนะคะเว้าปันฟัง เมื่อกี้นี่หั่นไผเคยเป็นบ้านนอนนะคะ <laughs> เมื่อกี้นี่นอนอยู่ด้วยได้ยินเสียงควายมาเลย ลุกไปเลย ไปหาควายไปเห็นควายไปถ่ายควายวันนี้พยานควายตื่นไปจมอ้อมๆอยู่ข้างหัวนะมันสิว่ามันพอตื่นพอเหลียวเบิ่งนะ จะคือเป็นบ้านนอนนี่แหละไปถ่ายคลิปมาแล้วเรียบร้อยแล้วเอ้า เป็นหยังคือจะคือเป็นบ้านนอนไผเคยเป็นในบ้านนอน <laughs> ผมตื่นคือเมื่อเมื่อก็มาแล้วไปแล้วบัดนี้ จะคือส่งเป็นบ้านนอนแหละดิวันนี้มากินน้ำน้ำอุ่นบัดนี้น้ำต้มขิง ไข้แน่แล้วบัดนี้วันนี้ก็สิได้ไปเบิ่งหมอนะ หมอฟักทอง เชื่อมพักฟักทอง กินหวานหวานซะหน่อยอากาศร้อนๆ อากาศร้อนๆ หาได้บดเหรอ แดดบดเหรอ ใครแน่ ใครแน่ ปานเพิ่นเว้าเลยเนาะภาษาไทยกับภาษาลาว ภาษาลาวเราว่าใครแน่นะบ่บ่ฮ้อนปานใดบ่แดดปานใด ภาษาไทยเราว่าใครแน่นะ ใครแน่
ใครแน่ค่อย
ใครแน่
ใครแน่แปลว่าค่อยยังชั่ว
คอยยังซั่วใครแน่เห็นบ่
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าว่าเขาว่าว่าเขาท้าเพิ่นเด้
ไข่แน่
อืม
ไข่ดังเลย
ใครดังสิใครแน่ เพิ่นถ้าอยากเว้าไทยเพิ่นถ้าเว้าว่าใครแน่ใครแน่นะ ใครแน่นี่คือค่อยยังชั่วเพราะว่า แดดฮ้อนหลายก็ไข้แน่ ฮ้อนหลายก็ไข้แน่สินะเพราะว่า คนอีสานก็แบบนี้ บัดนี้พวกนั้นมาฟังผิดว่าเว้าว่า โอ้มึงท้ากูบ่นะใครแน่ <laughs> อีสานเว้าลาวใครแน่
อีสานเว้าไทย
อีสานเว้าไทย อีสานเว้าลาวอีสานเว้าไทยใครแน่ ใครแน่นะ ที่จริงเพิ่นจะว่าว่าอันไข้แน่นะ เพิ่นภาว่าเป็นทำนองไทยบัดนี้ไข้แน่นะ ครั้งนั้นเราเข้าใจผิดว่าสุผู้นี้ท้า ท้ามึงท้ากูบ่เหรอท้าตีกูบ่เหรอ ข่อยบ่ได้ท้าข่อยว่าว่าข่อย ข่อยไข้แน่ข่อย <laughs> ว่าพวกเขากันเลยที่ปั่นซาวกับยี่สิบพอแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น
ตีได้คุมตาเลย
อืมบ่แม่นบ่แม่น
แม่นแล้วแม่นแล้วว่าติ
บ่แม่นบ่แม่นติ
อืม
บ่แม่นนี่คือคำว่าบ่แม่นเนาะอีสาน ทางนั้นถ้าว่าตีคุมตาปานนั้นมึงอย่าบ่แม่นอยู่บ่ติ กูตีคุมตามึงปานนั้นยังว่าบ่แม่นอยู่บ่ อีสาน ฟังอีสานนี่เว้า กับผู้ไทยกับโยยกับลาวกับญ้อกับหยังบ่คือกันได้แต่ละคำนะ แต่ละคำนะบ่คือกัน
สำเนียง
สำเนียงบ่คือกัน
ภาษาคล้ายๆกันสำเนียงไม่เหมือนกัน
ภาษาลาวคือกันแต่แต่คนละลาวคนละทำสำเนียง คนละคำ บ้านดอนทอยก็ว่าแบบนี้แหละค่ะ บ่คือหมู่เลยค่ะ ดอนทอยจะว่าออกประมาณแบบนี้แหละบ่คือแถวบ้านอื่นแถวบ้านดอนทอย ฟังยากแน่
ว่าเงาะ
ฟังยากแน่ก็อดเอาฟังแน่เด้อค่ะ
เงาะสกล
เพราะว่าเว้ามาแบบนี้แหละค่ะญ้อหยังเอิ้นญ้อหยังดอนทอย
เงาะแบบสกล
ญ้อสกลบ่ดอนทอยนี่
อืม
ญ้อกระเทินค่ะว่า ให้ดอนทอยน่ะญ้อกระเทินค่ะนะ
เงาะคนลาวอะไรลาวคน
ญ้อปนลาว แม่นแล้วญ้อปนลาวค่ะแหละ ได้เบิดไปเครื่องจอกละเครื่องแก้วละ นี่กินอีกกินแทนน้ำค่ะถ้าผู้ใดหิวน้ำหิวแห้งๆเนี่ยมากินน้ำอุ่นเนี่ยมันจะบ่หิว แต่ถ้ากินน้ำเย็นเนี่ยกินแห้งกินแห้งหิวได้ถ้าแดดร้อนๆเนี่ย กินน้ำอุ่นนี่ค่อยประทังเนี่ย มันจะบ่หิวเท่าไหร่ ลาว ลาวอีสานกระเทิน ญ้อกระเทิน อันนี้แก้วที่สองแล้วค่ะ แก้วที่สองเพราะว่ามันแซ่บค่ะ แซ่บก็อร่อยอันเดียวกันอยู่บ่ บ้านเฮาแหละแซ่บ แซ่บเวอร์ แซ่บอุบาทอุบายนะไทยดอนทอย กินอย่างแซ่บกับอุบาทอุบาย ถ้าแม่นบ่แซ่บอุบาทอุบายหมอแม่นไทยดอนทอยแล้วค่ะ ไทยดอนทอยต้องแซ่บอุบาทอุบาย
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์บ้านเฮาแซ่บอุบาทอุบาย
ยายยายทีมมาอยู่มามาอยู่ในหอยทีแรกขอขอร้อน
อันนี้ก็ เชื่อมฟักทองเปื่อยแล้วว่าซั่น โพดขนาด เป็นตากินให้หน้าตานี่ หน้าตาเป็นตากินขนาดโอ้แต่เฮามื้อนี้ให้กินแต่แนวอันลวกๆลำคอเลยแต่แนวฮ้อนๆมึงตายบักโควิดมึงเซ็ตบาดนี่ มึงอย่ามาใกล้กูเด้อ
กะทิเฮาเทราดเอาเนาะ หรือว่าเทใส่นี่เลยบ่
เด็ด เทใส่บ่ ถ้าแม่นว่าเทใส่เบิดหันต้องกินเบิด
อืม
ต้องกินให้มันหมดภายใน ไม่เกิน ไม่เกินห้าชั่วโมง <laughs> ไม่งั้นมันจะเสียบ่ มันจะบูดบ่
อืม
เทแล้วก็กินเลยบ่ ประมาณนี้ เฮ้ยพดเป็นตา สะใจมากพดเป็นตาสะใจ วันนี้ถ้าจะกินแล้วตักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวเอากะทิเทลง หรือว่าเอาเอากะทิมา มาใส่น้ำร้อนน้ำกัน ล้างน้ำกัน แซ่บบ่ เปื่อยค่ะขนาดเลยนิ่มๆ หวานหอม ผู้ใดมักมันหน่อยมักมันหลายเนาะ
ที่จริงต้องเคี่ยวให้น้ำตาลมันเหนียวกว่านี้
ฮะบ่
อืม
เอาอันนี้หวานอยู่บ่ล่ะ
หวานอยู่
หวานอยู่ก็เอาซ้ำนี้แหละถ้ามันเหนียวมันจะบ่แห้งบ่น้ำนะ
เคี่ยว เออมันแห้งนะ
น้ำมันจะแห้งจิ อันนี้เราก็สดน้ำเลยเราก็สดน้ำได้นะ สดน้ำอันนี้คือตักไปใส่น้ำ กะทิ ตักไปใส่น้ำกะทิ อันนี้จะราดกะทิ เอาเข้มข้นหรือบ่เข้มข้นก็แล้วแต่มักบ่
อืม
อันนี้ออเดอร์ไว้เลย
ฮะ
ออเดอร์
ออเดอร์แล้วแต่มักแล้วแต่ผู้มักหน่อยมักหลาย
ออเดอร์ยาย ใส่ถุง
ถ้าไผมักหลายก็ใส่หลายไผมักหน่อยก็ใส่หน่อยไผมักมันเนาะ ถ้าผู้ใดมักมันผู้ใดบ่มักมันก็บ่ต้องใส่หลาย ประมาณนี้นะคะก็เอาแล้วแต่ผู้มัก วันนี้กินของหวานแล้วกะ
ลูกพริกจัด
มากินน้ำมักตูมแล้ววันนี้ เพราะว่า ถ้ากินของหวานนี่จะไม่เป็นอย่างเสียงจะแหบ กินน้ำเย็นก็เสียงแหบกินของหวานก็เสียงแหบ ทีนี้จะมากินน้ำอุ่น น้ำต้มขิงทีนี้ก็เสียงจะบ่แหบเสียงก็ปกติก็สิบ่เป็นหยัง อันนี้คือบ่คือหมู่นะ กินน้ำเย็นเสียงแหบกินของหวานเสียงแหบ
มันเป็นกล้องแล้วบ่
ใส่เป็นใส่เป็นกล่อง
กล้องแล้วลายเลย
ใส่เป็นแล้วแต่ผู้ใดมัก เบิ่งได้ค่ะบรรยากาศแดดแดดเวลาแดดออกมาพุ่นนะ สิบ่ให้ควายมันแดดนะจะได้ สิบ่ให้ต้นไม้มันตายได้ได้ผมมันแดดหลาย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะโชคดีมันๆค่ะ สุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ ปราศจากโรคภัยอันตรายทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า